สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทำการ เหมือนเราจะวาด basic ครับ basic ของการวาดการ์ตูนอเมริกันเนี่ย จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ผมจะขึ้นโครง คือวันนี้เดี๋ยวผมจะวาดหน้าคนก่อนนะครับเป็นผู้ชายนะครับ ที่ว่าตอนนี้ผมจะเริ่มด้วย วาดด้วย โปรแกรม Clip Studio Paint นะครับ สิ่งที่ผม tool ที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้ตรงบริเวณเป็นบัตรนะครับ คือทำไมต้องเป็นบัตรแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยผม ถ้าเป็นแบบดินสอมันก็ถ้าเป็นดินสอมันจะค่อนข้างที่จะต้องเกร็งข้อมือใช่ป่ะ ทุกคนลองใช้ดูนะครับ ถ้าเป็นบัตรเนี่ย พื้นที่มันสามารถเหมือนว่าเราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปมากครับเหมือนว่าเราทำการสเก็ตนี่คือเป็น draft แรกนะครับ ผมจะ draft ด้วยคือคำว่า1 draft 1นะครับ คือผมก็โอเคละคือปกติอ่ะผมจะไม่ค่อยขึ้นวงกลมหรอกแต่ผมก็จะขึ้นเป็นหัวกะโหลกไปเลย ในลักษณะนี้ผมก็ จะทำการให้เขามองมาทางนี้นะฮะจะมองไปทางนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้นะฮะผมก็จะเริ่มเวลาผมวาดเนี่ยผมก็จะเริ่มส่วนหัวกะโหลกก่อนนะครับหัวกะโหลกอย่างนี้นะครับ หัวกะโหลกนะครับ แล้วก็ทำการแบบ เหมือนกำหนดของจมูกไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ร่าง คือเรา ยังไม่ final เรื่องจมูกนะครับ ก็วางตำแหน่งของเขาไปก่อนนะครับเห็นไหม ถามว่าทำไมไม่มี reference ก็คือคิดว่าแบบนี้เราแบบไม่ได้ fix อะไรมากก็คือให้รู้ตำแหน่งของกะโหลกเป็นยังไงโหนกเป็นยังไงนี่คือตรงขมับนะครับ แล้วก็ นะครับก็ลากเส้นลงไปนะครับนี่เห็นไหมลักษณะทุกคนดูนะครับว่า เขาจะผิดเพี้ยนหน่อยนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะเห็นไหม ใส่กะโหลกเข้าไปตรงโหนกแก้มอะไรเงี้ยนะเนื้อไหมฮะ คือ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้อัพ เลยนะครับพอ ผมรู้สึกว่ายังมีคนติดตามขึ้นเรื่อยๆผมก็ผมรู้สึกว่าดีใจนะ เพราะว่า ผมคิดว่ามันเป็นอุปสรรคของผมในการที่บันทึกของเขาเรียกว่าอะไรบันทึกในเรื่องของกล้องอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัดสินใจเอางี้แล้วกันเดี๋ยวอัพ วาดในคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วกันแล้วก็ทำการแบบบันทึกหน้าจอก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยแบบ เดี๋ยว เลือกให้ขยายเรื่องกล้องให้ว่ากันอีกทีหนึ่งใจจริงผมอยากจะเขียนบนกระดาษมากกว่า แต่ทีนี้นั้นคือว่าผมเอาไปสาระไว้คือวิธีการวาดดีกว่านะครับผม สังเกตดูนะฮะว่าโอเคตอนนี้ พอเราได้ตำแหน่งตรงนี้แล้วนะฮะเห็นไหมว่าเขาจะมองไปด้านขวามองไปทางนี้นะครับ มองไปทางนี้นะครับ เห็นไหมพอตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็โอเคได้ตำแหน่งและตำแหน่งของดวงตา กะโหลกตำแหน่งของโหนกแก้มปากนะครับ ประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะเขียนว่า วาดใหญ่อยู่นะครับ ผมก็ปรับเป็นเส้นสีฟ้านะครับเห็นไหม สีฟ้า แล้วผมก็ทำการแบบ Final เส้นนะครับ Final เส้น ใช้โหมดของดินสอนะครับ โหมดของดินสอ เอาตอนนี้เหมือนว่าเราเป็นแบบสาระสำคัญเลยคือไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับก็เหมือนว่าทำเสร็จก็อัพลงเลยนะครับ เพราะว่า ทำตามกำลังอ่ะผมคิดว่าประมาณนี้นะฮะเห็นไหม เห็นไหม แล้วเวลา เราลงเส้นเนี่ยเห็นไหม เราต้องมีน้ำหนักเส้นนะครับฝรั่งอ่ะเขาจะมีมุมปากที่บางนะครับ ปากที่บางนะครับประมาณนี้นะครับ คิ้วประมาณนี้นะฮะเห็นไหม ไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยเราก็สามารถที่ จะขยับขยายได้นะครับเหมือนว่าบางทีที่เราวางตำแหน่งไว้มันอาจจะไม่ตรงกับที่ final เส้นสุดท้ายอะไรเงี้ยเห็นไหมจมูกเขาคือ ลักษณะของกะโหลกอ่ะเนี่ย เห็นไหมนี่คือเบ้าตานะครับเบ้าตา กะโหลกของเขานะครับ แล้วเราก็ตำแหน่งวางตำแหน่งของนี่เป็น ball eye นะครับเป็นลูกตานะครับที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ เปลือกตาอยู่ตรงประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม ผมใช้เป็นดินสอเส้นที่ใหญ่ดีกว่าแล้วก็ทำการปรับได้นะครับ ลักษณะของตาบนเนี่ยจะต้องมีเส้นที่หนากว่านะครับเพราะทำไม เพราะว่าเป็นส่วนของคิ้วอะครับเป็นของขนตานะครับ เราทอนเส้นให้เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ มันจะได้รู้สึกว่ามันคือขอบตาบนอะไรเงี้ย ตาล่างก็คือจะมีความบางนิดนึงนะครับผม เป็นการทอนเส้นนะครับ เห็นไหมล่ะครับเห็นไหม นิดนึงนะครับ เห็นไหมแล้วก็นี่คือเป็นลักษณะของขนตาขนตาก็จะ บางๆอย่างนี้ครับเป็นการเขียนเส้นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่เป็นน้ำหนัก ตรงที่เป็นที่เราลงไว้ก็คือเป็นเราอาจจะเป็น drawing เข้าไปนะครับ บริเวณที่เป็นแบบ เส้นที่มันหนานี่คือหมายถึงว่าแสงเงาที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ตรงที่มันไม่โดนเส้นก็คือที่มีแสงโด ที่มีแสงนะครับแสงกระทบอย่างแรงอะไรเงี้ย ตรงร่องจมูกก็ดีอาจจะใส่เข้าไปนึกออกไหมฮะ แล้วก็ เราก็ตบเส้นไปหรือส่วนเป็นใต้ตาอะไรเงี้ย เป็น นะ คิ้วเหมือนกันนะครับ ลักษณะของคิ้วเนี่ยเราก็ลากไปประมาณนี้นะครับเห็นไหม น้ำหนักเส้นมีผลนะครับที่ผมใช้ตอนนี้ผมใช้เมาส์ปากกาอยู่นะฮะเมาส์ปากกาอยู่ เนี่ย ถ้ามีกล้องพร้อมหรือจะได้เห็น มือผมวาดด้วยนะครับ อันนี้เป็นการลักษณะ เป็น drawing นะครับเป็น ใช้เป็น ถ้าเป็นตำแหน่งของ cartoon comic ก็คือเป็น pencil นะฮะ pencil จมูกของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีความสันมีความโด่งตรงนี้คือจะใหญ่หน่อยนะครับ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ส่วนของรูจมูกครับของเขา ไม่ยากนะครับผม เราคิดว่าเรา ค่อยๆเขียนไปเนี่ย สัดส่วนใบหน้านี่สำคัญมากนะครับ พอโหนกคิ้วตรงนี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าตรงนี้เป็นโหนกคิ้ว โหนกคิ้วนะครับเรายังไม่ใส่ผมนะครับ ช่วงที่ว่าเป็นเส้นสเก็ตเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ผมเป็นคนชอบวาดที่หน้ารกๆผมชอบมากเลยแต่ก็นึงนะ อะไรที่รกๆเนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้คือผม ให้เป็นใส่เขาไว้เท่ดีกว่าดูว่าจะเหมือนตัวอะไรแต่ว่าก่อนใส่เขาเราเขียนโครงหน้า ให้ชัดก่อนนะครับ ครับ เห็นไหมครับมาแล้ว ผมก็ เห็นไหมมันเริ่มแบบขยับขยายไปเรื่อยคือสิ่งที่เราล่างสเก็ตตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ ก็ใช่ว่าจะเป๊ะทีเดียวนะครับมีการปรับ ตรง ตอน final เส้นแบบ เส้น ink สุดท้ายไงสุดท้ายแล้วแต่ว่าการสเก็ตดินสอสุดท้ายก็ถือว่ามีผลเหมือนกันนะครับ ก็จะลงเรื่อยๆนะครับจะลงแบบนี้แหละลงแบบเอาเท่าที่ลงทำได้ครับ ช่องล้างไปแบบ หน้า 2-3 ปีแล้วมั้ง ก็ใครที่ดูใครที่เข้ามาใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ30 กว่าคนเนี่ยก็ให้กำลังใจนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยเผื่อไอ้ช่องมันโตๆขึ้น จะได้ ผมจะได้มีไฟครับบางทีผม ก็อยากจะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เรารู้มาก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้บ้างอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็เนี่ยเส้นเขาเป็นผมสั้นใช่ไหมก็สามารถที่ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้โหนกแก้มก่อน เหมือนเรา drawing เข้าไปนะฮะ drawing เข้าไปทุกอย่างมันต้องมี volume หมายถึงอะไรเป็นที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นอย่างเงี้ยฮะ มีเส้นโค้งใช่ไหมแล้วก็มี เห็นไหมมันก็เป็นน้ำหนักของแบบ drawing ไงคือส่วนนี้ประมาณนี้ส่วนนี้เห็นไหม อันนี้คือส่วนแสงเป็น lighting นะครับเป็น แสงแล้วกันเดี๋ยวแสงนะครับอันนี้เป็น shadow นะครับ ที่มีความทำให้ดูเป็นส่วนโค้งนะฮะไอ้ ถ้าตรงนี้ไม่มีนะครับมันก็เป็นแบบส่วนแค่เป็น รูปทรงกลมเปล่าๆเลยก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เราก็เห็นไหมใส่ไป นะครับผม เส้นผมนะครับเดี๋ยวก็EP นี้ก็เป็น EP sample แล้วกันนะฮะเห็นไหม ตำแหน่งที่เรา วาดลงไปนะครับเห็นไหม ตรงใต้คางเห็นไหมใต้คาง ให้แยกระหว่าง คางกับใบหน้านะครับผมก็ใช้เส้นเลยนะครับ เพิ่มบัตรขึ้นมาหน่อย โอเคเดี๋ยวลองดูว่าตรงไหนที่เราจะต้องใส่บ้างนะครับ เห็นไหมเห็นไหม มาละ ก็บางทีอาจจะเบี้ยวบูดอาจจะมีตำแหน่งที่จะต้องแก้ไขอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ โอเค พอเราคิดว่า เฮ้ยมันดูยังไม่โหดเลยอย่างเงี้ยเราก็สามารถไอ้คำว่าโหดของผมเนี่ยคือ เราจะมีพวกเส้นสีดำอ่ะเส้น พวกตำแหน่งเส้นเนี่ย เยอะๆหน่อยนะครับ เห็นไหมผมก็จะมีเพิ่มความรู้สึกโกรธเกรี้ยวของใบหน้าเห็นไหมประมาณนี้ นะครับมีเส้น เห็นไหมมีเส้นของจมูก ที่กำลังเหมือน ขย้ำอะไรบางอย่างนะครับ แสงที่มาข้างบนตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรอ่ะต้องเป็น ตกกระทบนะครับเห็นไหม ตรงใต้ริมฝีปากเขาคือฝรั่งเนี่ยค่อนข้างคางรูปคางเขาจะชัดนะครับจะชัดมากเราคิดว่าเราก็น่าจะใส่เงาให้ดูพอประมาณนะครับถ้าใส่เข้มมาก มันก็จะดูถ้าคนเล่น ดำไม่เป็นเนี่ยก็จะทำให้ดูงานดำมากจะดำเกินไปอะไรเงี้ยต้องดู ระหว่างแสง กับเงาต้องอยู่ให้มันดู balance กันนะครับ เห็นไหม ของผมเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ให้กำลังใจด้วยนะครับถ้าใครชอบ กดไลค์หรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางคือ ที่อยากจะ ร่ำเรียนศึกษาเนี่ยอะไรเงี้ยก็ดูคลิปผมเป็นดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมพอเราออกแล้วเนี่ยเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เห็นไหม เพิ่มหน่อย โอเคเราเอานี่ออกไปนะครับ ได้ละ สมมุติว่า รู้สึกว่ามัน ดูขาวไปอะไรเงี้ยเราอาจจะมีความเพิ่มดำ ลงไปหน่อยในที่นี้ผมขอเติม ในที่นี้ผมเติม เส้นรั่วนะครับ ในที่นี้ผมเติม ก็ยังรั่วอยู่นะตรงไหนวะ โอเค สดๆก็ร้อนเลยนะครับผม โอเคมาแล้วเห็นไหม พอใส่ดำเข้าไปแล้วรู้สึกว่างานดูมีน้ำหนักมีมิติขึ้นนะครับ มีความ ดูคมเข้มมากขึ้นนะครับ ทีถ้าเราก็อยากจะ ปรับไม้ปรับใหม่นะครับ บรรยากาศปรับอารมณ์เห็นไหม กัดฟันกอดกอด เห็นไหม ไอ้ตรงที่บริเวณใต้ปากเนี่ยก็คือเป็นเหงือกนะครับเป็นเหงือกเห็นไหม รู้สึกว่าตาจะเพี้ยนๆหน่อยเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถที่จะทำการปรับแต่งได้เห็นไหม เห็นไหมครับก็ อันนี้เป็นแบบตัวอย่างของการวาดหน้านะครับของการวาดหน้านะครับ ใส่เข็ม โอเคเดี๋ยวผมขอใส่เสื้อให้เขาหน่อยนึง จะหนาวช่วงนี้หน้าหนาวนะฮะ เป็นเหมือนเสื้อ โค้ทไอเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเสื้อแจ็คเก็ต นะครับก็เนี่ยเวลาว่านี่คือปกคอเสื้อนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ครับผมก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเริ่มจากที่เราสเก็ตนี้ก่อนนะครับเห็นไหม คือตรงนี้มาจากตรงไหนก็มาจากวงกลมเนี่ยนะครับวงกลม เห็นไหมวงกลมมาจากวงกลม จากวงกลม เห็นไหม วงกลม กลมซ้อนกันถ้าไหนมีแล้วก็ เห็นไหมก็แบ่งครึ่งนะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับเราก็ทำการแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งของตำแหน่งของดวงตา ก็จมูก นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราวาดไปเมื่อกี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยว EP หน้ามาแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะวาดอะไรก็ต่อเดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ